สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยครับ พอดแคสต์ที่จะพาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งจากหน้าประวัติศาสตร์กัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของชาวไวกิ้งกันครับ กลุ่มคนที่ ภาพจำส่วนใหญ่เลยนะ มักจะเป็นนักรบหนวดเคราเฟิ่ม สวมหมวกมีเขา ดูน่ากลัว บุกปล้นไปทั่ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าข้อมูลที่เรามีตอนนี้ทั้งจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ งานวิจัยใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่วิเคราะห์การค้นพบล่าสุดด้วย มันบอกเราว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ออกมา เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งสังคม วัฒนธรรม ความสามารถของพวกเขา และที่เด็ดสุดๆเลย คือการค้นพบใหม่ที่อาจจะทำให้เราต้องมองชาวไวกิ้งในมุมที่ต่างไปจากเดิมมากๆเลยครับ
ลองมาดูกันค่ะ ว่าข้อมูลพวกนี้จะพาเราไปเจออะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับชาวไวกิ้ง ที่นอกเหนือไปจากภาพนักรบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่ภาพจำสุดคลาสสิกก่อนเลย นักรบทางทะเลโหดๆจากสแกนดิเนเวีย ที่ ปลายศตวรรษที่ 8 นี่โผล่มาเลย ล่องเรือยาวเข้าปล้นไปทั่วยุโรปเลยนะครับ สร้างความหวาดกลัวไปหมด
ค่ะคำว่า Vikinger ในภาษาสแกนดิเนเวียโบราณเอง ก็อาจจะแปลได้ว่า โจรสลัด หรือผู้บุกรุกทางทะเลอะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพช่วงแรก ๆ ของพวกเขาได้ชัดเจนเลย เป็นยุคที่ใช้เรือรบที่คล่องตัวมากๆ บุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ
เป้าหมายก็คือวัดโบสถ์เมืองท่าที่มีของเยอะๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ปล้น ฆ่า จับคนไปเป็นทาส สร้างชื่อเสียงในทางน่ากลัวไปทั่วยุโรปจริง ๆ ค่ะช่วงนั้น
แต่ภาพจำเนี้ยมันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของเขาเท่านั้นใช่ไหมครับ ดูเหมือนว่าพอเวลาผ่านไปพวกเขาก็เปลี่ยนไปนะ
ใช่ค่ะ พอเข้าสู่ช่วงหลังปีคศ 1000 ภาพลักษณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยบุกและกลับก็เริ่มตั้งรกรากถิ่นฐาน มีการผสมผสานวัฒนธรรม บางทีผู้นำไวกิ้งก็ได้ที่ดินจากกษัตริย์ท้องถิ่น แลกกับการช่วยปกป้องดินแดน หรือให้หยุดปล้นไปเลยก็มี
อ๋อ มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างคือการค่อยๆ ทิ้งความเชื่อเดิม เทพเจ้านอร์สเก่าๆ หันมานับถือศาสนาคริสต์ตามคนในพื้นที่ใหม่
น่าสนใจครับ แสดงว่าชีวิตส่วนใหญ่ของชาวไวกิ้งจริงๆ ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องรบอย่างเดียวสินะครับ แล้วปกติเขาทำอะไรกันบ้างครับ ถ้าไม่ได้ออกทะเลไป
ถ้าไม่ได้ออกไปรบหรือค้าขายนะคะ วิถีชีวิตหลักๆ เลยคือเป็นเกษตรกรค่ะทำไร่เลี้ยงสัตว์ แต่พวกเขาก็เก่งหลายอย่างนะ เป็นพ่อค้าที่เดินทางไกลมากๆ แล้วก็เป็นช่างฝีมือชั้นยอด โดยเฉพาะช่างต่อเรือที่เราต้องคุยกันต่อแน่ๆ หรือช่างเงินช่างเหล็ก
ครับผม
แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือผู้หญิงไวกิ้งค่ะ ถือว่ามีอิสระมีบทบาททางสังคมสูงมาก ถ้าเทียบกับผู้หญิงยุโรปที่อื่นในยุคเดียวกัน
จริงเหรอครับ ต่างกันขนาดไหน
พวกเธอเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ จัดการบ้าน ฟาร์ม หรือกิจการเองได้เลย แล้วก็มีสิทธิ์เลือกคู่ครองหรือแม้แต่ขอหย่าได้ด้วยนะคะ เวลาที่ผู้ชายออกทะเลไปนานๆ
โอ้โห จุดนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ ขัดกับภาพสังคมนักรบที่เราคิดไว้เลย แล้วโครงสร้างสังคมโดยรวมล่ะครับ แบ่งชนชั้นกันชัดเจนไหม
ก็มีการแบ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ หลักๆมี 3 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มบนสุดคือยาลส์พวกขุนนาง ผู้นำผู้มีอิทธิพล ร่ำรวย
ครับ
กลุ่มกลางๆ คือ Carls อันนี้คือคนส่วนใหญ่เลย เป็นคนอิสระ เป็นเกษตรกร พ่อค้า ช่างฝีมือทหาร แล้วก็ล่างสุดคือ Thralls หรือทาส ส่วนใหญ่ก็เชลยศึก ลูกหนี้ อาชญากร กลุ่มนี้ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยค่ะ เป็นเหมือนทรัพย์สิน
แต่ก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ตายตัวค่ะ คนชั้นคอลถ้าขยันสร้างฐานะได้ก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงไวกิ้งอีกอย่างที่เด่นมากๆ เป็นเหมือนโลโก้เลย ก็คือเรือยาวหรือ longship นี่แหละครับ มันพิเศษยังไงทำไมถึงดังนัก
เรือยาวนี่คือสุดยอดนวัตกรรมของยุคนั้นเลยค่ะ เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เกิดยุคไวกิ้งขึ้นมาได้เลย ตัวเรือส่วนใหญ่ทำจากไม้โอ๊กออกแบบให้เพรียว ยาวมากๆ บางลำเกือบ 40 เมตรเลยนะคะ
40 เมตร
แต่กลับเบาอย่างไม่น่าเชื่อ เบาพอที่ลูกเรือจะช่วยกันยกลากข้ามแผ่นดินได้เลยค่ะ
โห ลากข้ามแผ่นดินได้เลย
ค่ะ แล้วจุดเด่นสำคัญคือท้องเรือที่กว้าง แต่กินน้ำตื้นทำให้มันล่องไม่ดีมาก ทั้งในทะเลเปิดที่คลื่นแรงๆแล้วก็แล่นเข้าแม่น้ำหรือชายฝั่งน้ำตื้นได้เร็วมาก เหมาะกับการบุกแบบไม่ให้รู้ตัว
ที่เราเห็นภาพเรือมีหัวเป็นมังกรน่ากลัวๆ อันนี้จริงไหมครับ และใบเรือสีแดงๆนั่นด้วย
หัวเรือแกะสลักเป็นรูปสัตว์ โดยเฉพาะมังกร อันนี้จริงค่ะ เรือแบบนี้เรียกว่าดรัคคาดรัคคาแปลว่ามังกรเลย เชื่อว่าทำไปเพื่อข่มขวัญศัตรู แล้วก็อาจจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อด้วย ส่วนใบเรือสี่เหลี่ยมใหญ่ ๆ ก็มักจะย้อมสีสดๆ จริง ๆ ค่ะ สีแดงเลือดหมูหรือสีอื่นๆ แล้วก็มีการเคลือบไขมันสัตว์ช่วยกันน้ำด้วยนะทำให้ทนทาน นอกจากลมแล้วก็ยังมีฝีพายอีกเยอะมาก บางลำ60-70 คนเลย
โห เยอะมาก
ค่ะ ทำให้เรือไปได้เร็วแม้ไม่มีลมหรือตอนที่ต้องการความเร็วมากๆ ตอนบุกหรือตอนหนี
สุดยอดเลยครับ ทั้งเร็ว ทั้งเข้าถึงฝั่งง่าย แถมดูน่ากลัวอีก ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็กลัว ทีนี้เรื่องอาวุธกับชุดเกราะล่ะครับ ที่เห็นในหนังบ่อยๆเลย หมวกเหล็กมีเขา อันนี้จริงแค่ไหนครับ
อันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดที่ โอ้โห คลาสสิกสุดๆ เลยค่ะ เรื่องนี้ ต้องย้ำเลยนะคะว่าจากหลักฐานโบราณคดีทั้งหมดที่เคยเจอมา ไม่เคยมีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวที่บอกว่านักรบไวกิ้งใส่หมวกมีเขาออกรบจริงๆ
อ้าวเหรอครับ
ลองนึกภาพตามสิคะว่ามันจะเกะกะขนาดไหนเวลาสู้กันจริง อาจจะไปเกี่ยวอะไรหรือโดนดึงหลุดง่ายๆ
เออ จริงด้วยครับ
หมวกจริง ๆ ที่เจอมักจะเป็นทรงกลมเรียบๆค่ะ หรืออาจจะมีแผ่นเหล็กป้องกันจมูกหรือหน้าบ้างแค่นั้นเอง ส่วนอาวุธสำคัญที่เขาภูมิใจก็คือดาบค่ะ ดาบนี้มีค่ามาก มักจะฝังไปกับเจ้าของด้วย ดาบคนรวยๆ ก็จะประดับสวยงามเลย เงิน ทองแดง สำริด
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากดาบ
ก็มีขวานศึกค่ะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ มีหลายแบบ แต่แบบที่เด่นๆ คือใบมีดโค้งกว้างๆ ดูใหญ่แต่สมดุลดี ฟันทะลุเกราะได้เลย แล้วก็มีหอก เป็นอาวุธพื้นฐานทั่วไป ส่วนเครื่องป้องกันหลักๆ ก็คือโล่ไม้กลมๆ ใหญ่ๆ เสริมหนังหรือเหล็กตรงกลาง คนรวยหน่อยก็อาจจะมีเกราะโซ่ถักใส่ป้องกันตัวค่ะ
กระจ่างเลยครับ เรื่องหมวกมีเขา แสดงว่าภาพจำที่เราเห็นกันนี่คือสร้างขึ้นมาทีหลัง ทีนี้นอกจากปล้นแล้วพวกเขาก็ค้าขายด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าไปไกลมาก
ไกลมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เครือข่ายการค้าของไวกิ้งนี่น่าทึ่งมาก มีการเจอหลักฐานอย่างเหรียญกษาปณ์จากต่างแดนเยอะมากในสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะที่สวีเดน เหรียญมาจากทั้งไบแซนไทน์โรมันตะวันออก แล้วก็โลกอาหรับเลยนะคะ
หูอาหรับเลยเหรอครับ
ค่ะ มันชี้ว่าเส้นทางการค้าเขายาวไปทางตะวันออก ผ่านรัสเซียลงทะเลดำ ไปถึงคอนสแตนติโนเปิล อิสตันบูลปัจจุบัน หรืออาจจะไปไกลถึงตะวันออกกลาง แบกแดด เยรูซาเล็มเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห ไปไกลกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะเนี่ย แล้วเขาเอาอะไรไปขายแล้วซื้ออะไรกลับมาครับ ถึงเดินทางกันขนาดนั้น
ของที่เอาไปขายส่วนใหญ่ก็เป็นทรัพยากรจากแถบบ้านเขานะคะ เช่นไม้ ขนสัตว์ หนังสัตว์ อำพัน งาช้าง วอลรัส กระดูกวาฬ หรือแม้กระทั่งทาสที่จับมาจากการรบ
ครับผม
แล้วก็นำไปแลกหรือซื้อของที่บ้านตัวเองไม่มีกลับมา อย่างเครื่องเทศ ผ้าไหม เครื่องแก้ว เครื่องปั้นดินเผา อาวุธ เหล็ก เกลือ ไวน์ หรือพวกโลหะมีค่าอย่างเงิน
ตอนแรกก็แลกของกันก่อนแล้วค่อยมาใช้เงินทีหลัง
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆก็เป็นแลกของต่อของ barter trade แต่พอติดต่อกับอารยธรรมที่ใช้เงินมากขึ้น ก็เริ่มหันมาใช้เหรียญเงินในการซื้อขายกันค่ะ
จากที่ค้าขายกันดีๆ ขนาดนี้ทำไมอยู่ๆถึงมีช่วงที่เปลี่ยนไปเน้นปล้นเป็นหลักได้ล่ะครับ มันมีปัจจัยอะไรหรอครับ
เป็นคำถามที่นักประวัติศาสตร์ก็ยังถกกันอยู่ค่ะ มีหลายทฤษฎีเลย ไม่มีคำตอบเดียวเป๊ะๆ บางคนก็มองว่าอาจจะเพราะจำเป็นทางเศรษฐกิจ แบบว่าที่ดินทำกินดีๆ ที่บ้านมันน้อยลง คนเยอะขึ้น ก็ต้องออกไปหาทรัพยากรใหม่
อืม
หรืออาจจะเป็นเรื่องสังคม อยากได้ชื่อเสียงความรวยเกียรติยศเร็วๆ ซึ่งการปล้นมันตอบโจทย์เร็วกว่าค้าขาย
ก็เป็นไปได้นะครับ
อีกทฤษฎีหนึ่งก็น่าสนใจ คืออาจจะเป็นการตอบโต้ทางการเมืองหรือศาสนา เช่น จักรพรรดิชาเลอมันตังใต้พยายามบังคับให้คนเข้ารีตศาสนาคริสต์ ก็อาจจะทำให้ไวกิ้งไม่พอใจแล้วตอบโต้รุนแรง
หรืออาจจะแค่ฉวยโอกาส
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ คือพอรู้เส้นทาง รู้จุดอ่อนเมืองต่างๆ มีเรือดีๆอยู่แล้ว การเปลี่ยนจากค้าขายมาปล้นเมื่อมีโอกาสก็อาจจะดู ย่าวยวนใจกว่า
ฟังดูมีเหตุผลหลายอย่างเลยนะครับ ในสังคมที่ดูซับซ้อนแบบนี้ เขามีระบบกฎหมายหรือการปกครองดูแลกันเองยังไงครับ
เขามีระบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ เรียกว่า Thing คล้ายๆสภาชุมชนบวกกับศาลรวมกัน เป็นการประชุมที่จัดประจำอาจจะปีละครั้งหรือบ่อยกว่านั้นแล้วแต่ที่ คนอิสระทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมเพื่อฟัง ตกลง แก้ไขกฎหมาย หรือตัดสินคดีต่างๆ
มีคนทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษาไหมครับ
มีคนที่เรียกว่าผู้พูดกฎหมายค่ะ คนนี้ต้องความจำดีมากๆ ทำหน้าที่ท่องจำกฎหมายทั้งหมด เพราะยุคแรก ๆ ยังไม่เขียนกัน แล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ การลงโทษก็มีตั้งแต่ปรับไปจนถึงประหารชีวิต หรือประกาศให้เป็นคนนอกกฎหมาย outlaw คือเนรเทศใครฆ่าก็ได้ไม่ผิด
โหแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือที่ไอซ์แลนด์ที่ก่อตั้งโดยชาวไวกิ้ง เขามีสภาระดับชาติชื่อ Althing Althing ตั้งแต่ปี 930 เลยนะคะ ถือเป็นรัฐสภาที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกเลย
ไม่ธรรมดาเลยครับ มีระบบการปกครองตัวเองที่ซับซ้อนขนาดนี้ เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วงที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากๆ ข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดที่ทำให้ต้องมองไวกิ้งใหม่เลย ปกติเวลาเรานึกถึงหน้าต่างกระจกใส ๆ เรามักจะคิดว่ามันเพิ่งจะมีแพร่หลายในยุโรปยุคกลางตอนหลังๆ ตอนสร้างโบสถ์ใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ
นั่นคือความเข้าใจเดิมๆเลยค่ะ แต่ว่าการค้นพบทางโบราณคดีล่าสุดที่กำลังฮือฮากันอยู่ตอนนี้ท้าทายความคิดนั้นมากๆเลย มีการเจอเศษกระจกแผ่นเรียบ หรือ plain glass ที่ใช้ทำหน้าต่างเนี่ยแหละค่ะ ในแหล่งโบราณคดีสมัยไวกิ้งสำคัญสำคัญหลายที่เลยในสแกนดิเนเวียตอนใต้
ที่ไหนบ้างครับ
อย่างที่ไฮทาบูในเยอรมนีตอนนี้เบอร์กาในสวีเดน แล้วก็โดยเฉพาะที่ทิสโซในเดนมาร์ก ที่นี่เป็นแหล่งของชนชั้นสูง เป็นศูนย์กลางพิธีกรรมเลยค่ะ
เศษกระจกที่ว่านี่มันเก่าถึงยุคไวกิ้งเลยเหรอครับ ประมาณศตวรรษไหน
ค่ะ จากการตรวจสอบอายุ พบว่าส่วนใหญ่อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 9 ถึง 11 ค่ะ ตรงกับยุคไวกิ้งพอดีเป๊ะ แล้วก็เก่ากว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลย ว่าเทคโนโลยีกระจกหน้าต่างจะมาถึงแถบนี้
และประเด็นคือ กระจกพวกนี้มาจากไหนครับ ไวกิ้งทำเองหรือว่า
นี่แหละค่ะคำถามสำคัญที่งานวิจัยนี้ตอบได้ เขาใช้เทคนิควิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีขั้นสูงเนี่ยนะคะ เรียกว่า LA-ICP-MS มันเหมือนดูลายนิ้วมือของกระจกได้เลย ผลคือเศษกระจกหน้าต่างพวกนี้ไม่ได้ผลิตในสแกนดิเนเวียค่ะ
อ้าว แล้วมาจากไหนครับ
เป็นการนำเข้ามาจากที่อื่นในยุโรปค่ะ พบอย่างน้อย 2-3 แบบหลักๆ คือ แบบแรกเป็นกระจกเนทรอน Natron Glass อันนี้เป็นเทคนิคเก่าแก่ตั้งแต่ยุคโรมันหรือตะวันออกใกล้ อาจจะเป็นกระจกเก่าที่เอามารีไซเคิล พบเยอะที่เบียกากับทิสเซอร์ที่เป็นศูนย์กลางการค้า อีก 2 แบบคือกระจกเถ้าไม้ Wood Ash Glass กับกระจกเถ้าไม้ผสมปูน Wood Ash Lime Glass อันนี้เป็นเทคนิคที่พัฒนาขึ้นในยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือกับภาคพื้นทวีป พบเยอะที่ไฮทาบู แล้วก็ที่ที่เกี่ยวกับชนชั้นสูงโดยตรงอย่างทิสเซอร์หรืออุปัครา
แปลว่า ผู้นำไวกิ้งชนชั้นสูง สั่งนำเข้ากระจกแผ่นซึ่งน่าจะแพงมากๆมากๆในยุคนั้น มาทำหน้าต่างในบ้านหรือในอาคารสำคัญของตัวเอง อย่างนั้นเลยเหรอครับ
มีความเป็นไปได้อย่างสูงมากค่ะ โดยเฉพาะในอาคารสำคัญสำคัญ อย่างโถงใหญ่ๆ Hall Buildings ที่ใช้อยู่ใช้จัดเลี้ยงหรือทำพิธีทางศาสนา ที่อาจจะคล้ายๆ วัดของเขานะคะ การมีหน้าต่างกระจกแม้จะเป็นแค่บานเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนสมัยนี้ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์สถานะขั้นสุดยอดเลย แสดงถึงความรวย อำนาจ การเข้าถึงของหายากจากแดนไกล
โห มันทำให้เห็นภาพผู้นำไวกิ้งต่างไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หัวหน้านักรบคราวฟึ่ม แต่เป็นผู้มีอิทธิพล ใช้ชีวิตหรูหรา แสดงความใหญ่โตผ่านของนำเข้าหายาก เขาอาจจะไปเห็นมาจากที่อื่นแล้วอยากมีบ้างหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้มากค่ะ อาจจะได้รับอิทธิพลหรือเลียนแบบมาจากสถาปัตยกรรมของพวกชนชั้นสูงในอาณาจักรทางใต้ที่รุ่งเรืองกว่า โดยเฉพาะจักรวรรดิคาโรแลงเชียน ผู้นำไวกิ้งบางคนอาจเคยไปค้าขายหรือไปรบ แล้วไปเห็นวัง เห็นคฤหาสน์ของขุนนางเขามีกระจกก็เลย ประทับใจ เอากลับมาทำที่บ้านตัวเองบ้าง เพื่อเสริมบารมี
ว้าว การค้นพบเรื่องกระจกหน้าต่างนี้มันเปลี่ยนมุมมองจริง ๆ นะครับ มันตอกย้ำเลยว่าไวกิ้งไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตัดขาดจากโลกภายนอก แต่มีการติดต่อแลกเปลี่ยนทั้งค้าขาย วัฒนธรรม เทคโนโลยี กับอารยธรรมอื่นอย่างเข้มข้นเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การค้นพบนี้เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มภาพให้สมบูรณ์ขึ้น ท้าทายภาพจำเดิมๆเรื่องคนเถื่อนไปเลย มันแสดงให้เห็นความซับซ้อนทางสังคม การปรับตัว การรับวัฒนธรรมนอกเข้ามาใช้เพื่อแสดงสถานะ แล้วก็การที่เจอเศษกระจกในที่อื่น อย่างหลุมศพ หรือมีพูดถึงท้องฟ้าที่ทำด้วยแก้วในตำนานเก่าๆ ก็อาจจะบอกว่ากระจกมันมีความหมายพิเศษ หรือมีความขลังบางอย่างสำหรับเขาด้วยนะคะ
นี้แล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่เป็นมรดกจากยุคไวกิ้งที่เรายังเห็นได้ในปัจจุบัน
มีหลายอย่างเลยค่ะที่ยังอยู่กับเรา ชัดๆเลยก็ชื่อวันในสัปดาห์ภาษาอังกฤษหลายวัน มาจากชื่อเทพเจ้านอร์ส
อ๋อ ใช่ใช่
อย่าง Tuesday ก็เทพไทเทพสงคราม Wednesday ก็ Woden หรือ Odin เทพสูงสุด Thursday ก็ Thor เทพสายฟ้า Friday ก็ Freyr หรือ Frigg เทพีความรักความงาม
จริงด้วย เพิ่งสังเกตเลยครับ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่าคริสต์มาสก็เกี่ยวด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ประเพณีคริสต์มาสหลายอย่างเลย จริง ๆ มีรากมาจากเทศกาลฤดูหนาวของไวกิ้งเพเกนที่เรียกว่ายู เป็นการฉลองช่วงที่กลางคืนยาวสุดในรอบปี มีงานเลี้ยงใหญ่ ดื่มฉลอง ให้ของขวัญ ตกแต่งบ้านด้วยของเขียวๆ หรือแม้แต่ Yule log ท่อนไม้แห่งเทศกาลยู ที่ตอนนี้กลายเป็นเค้กไปแล้ว ก็มาจากยูของไวกิ้งนี่แหละค่ะ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากภาพจำนักรบดุดัน เราได้เจาะลึกไปเจอสังคมที่ซับซ้อน มีทั้งเกษตรกร พ่อค้า ช่างฝีมือ นักเดินเรือเก่งๆ และที่สำคัญการค้นพบใหม่ที่ว่าชนชั้นสูงอาจจะมีหน้าต่างกระจกนำเข้าสุดหรู มันพลิกความเข้าใจเดิมๆไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ การค้นพบเศษกระจกหน้าต่างนี้ เป็นอีกหลักฐานสำคัญที่ย้ำว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องตายตัวนะคะ มันมีอะไรใหม่ๆ มาท้าทายความเชื่อเดิมๆ ช่วยให้เราเข้าใจอดีตได้ลึกขึ้นเสมอ การค้นพบนี้ช่วยให้เห็นภาพความเชื่อมโยง การปรับตัว สถานะทางสังคมที่ซับซ้อนของชาวไวกิ้งในโลกยุคนั้นได้ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของ TTS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยคงต้องหมดลงเพียงเท่านี้ครับ แต่เรื่องราวที่น่าค้นหาเกี่ยวกับผู้คนและอารยธรรมในอดีตยังไม่จบลงแค่นี้แน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดการสำรวจเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ และก่อนจะจากกันไป ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่นๆนะครับ ด้วยความสามารถอันโดดเด่นในการเดินทาง การปรับตัว และการติดต่อแลกเปลี่ยนที่กว้างขวางมากๆของชาวไวกิ้งเนี่ย มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับว่า พวกเขาอาจเคยรับเอาแนวคิด หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีสมัยใหม่อื่นๆ ที่เรายังไม่เคยค้นพบหลักฐานหรือยังคาดไม่ถึงมาก่อนเลย แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ